ต่อไปนะครับผม
ราศี
ราศีธนู
ธนูครับ
ชาวราศีธนูนะครับเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน
ช่วยปิด viewfinder ด้วย
ถึง 21 ธันวาคมนะครับผมราศีธนูนะเรามาดูกันว่าเดือนพฤศจิกายนเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม
รบกวนปิด viewfinder หน่อยนะครับมองไม่เห็นนะฮะ ราศีธนูจะได้งานประจำที่ดีกว่าเดิมไหมนะครับอาชีพเสริม จะดีขึ้นบ้างไหมการเงินจะดีขึ้นบ้างไหมโชคลาภจะมีไหมนะฮะโอ้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงินนะฮะครับ นะฮะ
มา
ราศีธนูนี่เกิดวันที่ 21 พฤศจิกายน ถึง 20 ธันวาคมนะฮะสำหรับท่านที่เกิดในช่วงจังหวะช่วงเวลานี้นะศาสตร์ของดร.เทมที่นำมาพยากรณ์เนี่ยก็จะเป็นคนราศีธนูนะครับ
เรามาดูกันนะครับผมทีเนี้ยเรามาดูกันว่าชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ครับ
เรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันผมจะพูดถึงพื้นดวงตลอดเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างนะครับของ
ครับโดยดร.เทมจะเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมด10ใบนะครับนะตั้ง
ใช่ครับ
กระแสจิตมาที่ดร.เทมเลยฮะ
มังกรยังครับเดี๋ยวต่อจากธนูนี้เลยครับผมใจเย็นยังไงพิมพ์คำถามไว้เลยนะครับชาวราศีมังกร
เลือกขึ้นมา10ใบนะครับ นะฮะไม่ว่าจะดูแบบไหนนะครับดูจากที่ใดในโลกก็ได้นะฮะคุณก็ไม่ได้จับไพ่ละครับก็ให้ดร.เทมจับไพ่อยู่ดีเพราะฉะนั้นใครอยากดูส่วนตัวอยากดู ด้วยศาสตร์นี้นะครับกับดร.เทม Tarot Cardก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างที่ขึ้นให้เนี่ยนะครับ
ครับผม ก็สามารถดูดวงวิดีโอคอลนะครับเพราะว่าดร.เทมใช้จิตสื่อไม่ใช้วันเดือนปีเกิดด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ไปติดตามได้นะครับช่องเพจ Dr. Thames Tarot Card จะมีดวงรายสัปดาห์ให้ติดตามฟรีๆทุกสัปดาห์ด้วยเช่นกันครับ
ครบแล้วนะครับ10ใบนะครับ
อันนี้เกิน
โชคดีที่เกินนะฮะ
แต่มันก็เหมือนกับอันนี้เหมือนกันครับอาจารย์
อ๋อ
มันก็ไม่ต่างกันอ่ะ ชาวราศีธนูนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงชาวราศีธนูเนี่ยจะมีการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่าง การประชาสัมพันธ์หรือรับเป็นที่ปรึกษาในบางอาชีพนะครับรวมทั้งเรื่องการติดต่อเรื่องของงาน อะไรบางอย่างรวมทั้งรักแรกพบ Love at First Sight ก็เกิดขึ้นได้เรื่องราวเกี่ยวกับคนรักนะครับอาจจะเกี่ยวข้องในช่วงของเดือนนี้เช่นกันนะครับผม และที่สำคัญคือ คุณอาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มคิดในหลายๆเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่องเลยเหรอ
ทุกเรื่องและรวมทั้งเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องของการเงินหรือต้องให้ยืมเงินกับใครบางคนก็เกิดขึ้นได้หรือต้องจ่ายเงินออกเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ
อืม นะฮะ
เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ช่วงนี้ก็หัวร้อนเหลือเกินหัวร้อนมากนะครับเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่เป็นไปตามแผนนะชาวราศีธนู
เอ๊ะสองราศีแล้วนะหัวร้อนทั้งคู่เลยแปลว่าปี
หัวร้อนทั้งคู่
เดือนนี้เป็นเดือนเร่งแน่ๆเลยนะเดือนพฤศจิกาเนี่ย
อาจจะต้องเร่งยอดเร่งอะไรหรือเปล่า
อืม
ถ้าพูดถึงนะครับอาจจะต้องเร่งหรือทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้และมีอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงว่ารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้ารวมทั้งให้ระวังนะครับชาวราศีธนูในเดือนเนี้ยพฤศจิกาเนี่ย ให้ระวังการโดนใส่ร้ายป้ายสีหรืออิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้า
อื
เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ไม่ชอบขี้หน้าอาจจะมีปฏิกิริยาที่มันรุนแรงขึ้น
ม อืม
ใช้คำนี้นะครับผม
อย่าเด่นจะเป็นภัยใช่ไหม
ถูกและพูดถึงว่า LGBTQ ด้วยนะครับเกี่ยวกับคำว่ารักอาจจะเป็นรักซ้อนหรือเรื่องความรักของ LGBTQ ในช่วงของเดือนนี้ด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับและไพ่ใบนี้
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
ปัญหาของตำแหน่งของคนรัก
ครับ
ถ้าคุณมีคนรักคุณอาจจะแบบว่าคนรักคุณอาจจะมีเรื่องกุ้มใจหนักใจคิดไม่ตกคิดหลายเรื่องคิดหลายสิ่งมาก ทำให้คุณต้องเครียดยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับแต่
อืม
แก้ก็ยังไม่ตกนะ
ก็ยังแก้ไม่ตกอยู่ดี
ฝากบอกคนรักของคุณด้วยแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดตัวคุณเองเนี่ยแหละปัญหาที่คุณเจอซ้ำๆมันยังไม่จบใช้คำนี้
ครับ
ในช่วงเดือนนี้นะครับ ชาวราศีมังกรราศีกุมพิมพ์คำถามเอาไว้เลยครับผมเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะได้จดเอาไว้และได้ร่วมสนุกกันและตอนที่ผมได้เปิดไพ่ให้ตั้งจิตและขอพรไปพร้อมๆกันว่าไพ่จะออกมาอย่างไง
นะฮะ อย่างตอนนี้ธนูนี่คำถามมาเต็มเลยนะฮะครับ
โอ้คำถามจัดเต็มมาเลยครับชาวราศีธนูนะครับผม จะถูกหวยวันที่1หรือเปล่าเรื่องโชคลาภนะชาวราศีมังกร
นะมังกรเอาเราดูธนูก่อน
โอเค ธนูก่อน
ครับครับครับ
อ่ะและที่สำคัญคือปัญหาต่างๆคุณเป็นคนฉลาดเป็น The Magician คำว่าปัญหาคุณต่อให้เจอปัญหาที่คุณไม่เคยแก้หรือปัญหาที่คุณไม่เคยทำหรืองานที่คุณไม่เคยดีลหรือคุณไม่เคยทำหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ในช่วงเดือนนี้จำคำพูดผมนะชาวราศีธนูจะแก้ปัญหาต่างๆได้เพราะคุณมีความสามารถในการที่คุณต้องเจออะไรใหม่ๆแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะ
อืม
เฉพาะเดือนนี้นะหรือโปรเจกต์อะไรที่เข้ามาคุณจะทำได้ แต่คุณนะงานภาระเป็น The แบก
อ้าวเหรอ
The แบกจะเยอะมาก
โอ้
งานลาดงานหลวงอะไรเพียบเลย
ครับ
คือคุณแบบต้องรับผิดชอบในหลายๆเรื่องมากในช่วงของเดือนนี้นะครับ และเห็นไหมไพ่ก็ relate กันอีกอาจารย์
ครับ
คุณไม่รู้จะเริ่มจะทำอะไรก่อนสากกระเบือยันเรือรบอยากจะทำตรงนั้นอยากจะทำตรงนี้อยากจะหาเงินเพิ่มอยากจะทำอะไรเพิ่มในสมองคุณมีความคิดเป็นร้อยเป็นพันเพียบเลยในช่วงนี้นะครับ แต่ในช่วงของเดือนนี้
ครับ
จำคำพูดผมนะคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าได้การติดต่อประสานงานหรือดีลงานเพื่อนที่ห่างหายหรือเพื่อนร่วมงานรวมทั้ง แฟนเก่าก็เกิดขึ้นได้ใช้คำนี้หรือเรื่องราวไพ่ใบนี้ยังพูดถึงเกี่ยวกับเด็กหรือลูกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสำหรับคนที่มีลูกหรือการตั้งครรภ์ก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในบางท่านอันนี้พูดโดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกโดยภาพ
อ๋อฮะ ธนูครับธนูครับ
ธนูในเดือนพฤศจิกายนชาวราศีธนูทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่าคำถามอะไรบ้างอ่ะคำถามเพียบเลยชาวราศีธนูให้ความร่วมมืออย่างดีมาก
คำถาม ถามเรื่องงานเลยครับ
อ่ะ
ดรฮะ
เพราะว่ามันขึ้นมาว่าเป็น The Bag ทั้งสองใบ
ใช่ อ่า
โอเค
ก็ถามว่ามันงานมันจะดีไหมอาชีพเสริมมันจะดีไหม
เนี่ยทุกสิ่งที่เขาถามเนี่ยก็คือไพ่ที่ผมบอกว่าจะหาเงินเพิ่มอาชีพเสริมมันขึ้นมาหมดเลยอ่ะเรามาเจาะลึกกันงั้นเอาเรื่องของงานว่าช่วงนี้จะมีปัญหายังไงไหมถ้าคุณจะทำอะไรเพิ่มล่ะมันจะทำได้ไหมและสำเร็จไหมเอาเรื่องงานก่อนแล้วกันตั้งจิตนะครับชาวราศีธนูตั้งจิตเลยว่าเดือนนี้
ครับ ครับ
คุณจะทำได้ตามที่คุณต้องการไหมเอ่ย
ดรเทมจะเลือกทั้งหมด7ใบจาก78ใบ นะครับเจาะลึกเรื่องที่ ชาวราศีธนูถามมาในรายการนะครับ ถ้าคำถามไม่ตรงคำถามไม่ถูกใจนะฮะดูส่วนตัวได้ครับกับดรเทมวิธีการดูเหมือนกับในรายการนี้เลยนะครับคือดูด้วยวิดีโอคอลนะฮะ นะครับไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดใดๆเลยครับ ใช้จิตสื่ออย่างเดียว ได้มาแล้วครับ7ใบ
อ่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ
ครับ
ผมจะพูดให้ฟังทีละ step แรกเลยเรื่องงานคุณเนี่ยปวดหัวมาก งานที่คุณทำอยู่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสากกระเบือยันเรือรบเต็มไปหมดรู้สึกยิ่งคิดยิ่งกลุ้มแบบแก้ปัญหาไม่ได้ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังเอกสารสัญญาหรือตัวเลขหรือการเงินคิดดีๆดูให้ละเอียดเพราะไพ่มันเตือนว่าให้ระวังอาจเราจะโดนสอดไส้หรืออะไรทำให้มีปัญหาก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะไม่ใช่ทุกๆท่านแต่คุณทำงานเหนื่อยมาก ราชินีถือดาบมาเลยอุปสรรคก็เยอะด้วยในการทำงานแต่สิ่งเหล่านี้ฟังดีๆนะสิ่งเหล่านี้ ทำให้คุณน่ะต้องเครียดบางครั้ง รักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงซึมเศร้าก็เกิดขึ้นได้
อืม
ทำให้คุณซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัวต้องระวังนะ
ครับ
ต้องปล่อยวาง แต่ไพ่มันก็บอกว่า งานของคุณปัญหาของคุณสิ่งที่คุณจะทำได้แบบฉิวเฉียดไพ่ใบนี้ก็มาอีกแล้วคิดว่าจะไม่ได้สุดท้ายคุณก็ได้ คิดว่าจะไม่รอดสุดท้ายคุณก็รอด
ฮะ
เส้นยาแดงผ่าแปดเช่นคุณจะทำเรื่องจบจะรับปริญญาจะส่งงานงานจะทันไหมสุดท้ายคุณส่งทัน
อ๋อสุดท้ายส่งทัน
ได้ตามยอดด้วยเช่นกันและจะมีไพ่ผู้หญิงคนนี้ถ้าเรื่องงานนะเป็นผู้หญิงที่หมายถึงว่าเป็นคนผู้หญิงที่มีอำนาจหมายถึงว่าเป็นเจ้าของกิจการก็เกิดขึ้นได้หรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงที่คุณต้องดีลงานด้วยอาจจะต้องมาทำให้คุณต้องแบบว่าช่วย support หรือทำให้คุณปวดหัว
เจอผู้หญิงเก่งว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม
รวมทั้งเจ้าของธุรกิจที่เป็นผู้หญิงก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ไพ่สุดท้ายมันตอบว่าไพ่ใบนี้คือไม้ตายเด็ดสุดที่ผมกล้า confirm ว่าไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ที่ผมจะชอบเรียกมาไม้กายสิทธิ์
อืม
ไม้ใบนี้ มันจะตอบนี่โดยเฉพาะว่าเป็นคนมีฝีไม้ลายมือสิ่งที่คุณจะทำหรือการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ช่วงชิงแข่งขันสอบชิงทุนชิงตำแหน่ง ใครได้ไพ่ใบนี้ผมบอกเลย 99.99% มักจะไม่ค่อยพลาดหรือมีผู้ใหญ่ยื่นโอกาสมาให้ถึงที่ แล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆจะแก้ไข ได้ด้วยตัวมันเอง
อืม
ฉะนั้นชาวราศีธนู จำคำพูดผมนะต่อให้คุณแย่คุณหนักสุดท้ายท้ายสุดมีทางรอดแน่
สอบแข่งขันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
มีโอกาสได้แน่นอน
โอ้โห
สูงมากผมพูดตามไพ่เลยเพราะไพ่ใบนี้
ครับ
รายละเอียดของไพ่ใบนี้เพราะผมจะจำได้ละเอียดทุกประโยคเลยเพราะไพ่ใบนี้มันย้ำเลยว่าช่วงชิงแข่งขันอะไรมักจะไม่พลาด
โอ้
ใช้คำนี้เลย
งั้นเรื่องงานสบายใจได้นะสบายใจ
สบายใจนะ สบายใจเลยชาวราศีธนูขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันผมไม่รู้หรอกว่าไพ่ไปไหนคือมันจะออกมายังไงเราเห็นไปพร้อมๆกันนี่ไพ่บอกอย่างนี้ก็ขอ confirm ครับ
ครับ อ้าวอย่างนั้นเราไปต่อกันเรื่อง สุขภาพไหม
อ่ะสุขภาพหน่อยละกัน
สุขภาพนะฮะมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมครับ
โอเค
นะครับดรเทมก็จะเลือกไพ่ขึ้นมา7ใบนะครับจากสำรับ78ใบเนี่ยนะครับ
แล้วมีคนถามเรื่องของความรักผมพูดในตั้งแต่พื้นดวงแล้วความรักเนี่ยคนรักของคุณอาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจหรือตัวคุณเองนี่แหละที่กำลังหนักใจเรื่องของคนรัก
อืม
คุณอาจจะต้องคิดต้องติดต้องมีวิธีแก้หรือทำอะไรบางอย่าง
ครับ
ใช้คำคำนี้เพราะไพ่มันบอกตั้งแต่แรกนะครับเดี๋ยวเรื่องสุขภาพเสร็จโชคลาภให้กับชาวราศีธนูหน่อยเพราะให้ความร่วมมือมากในการทำคำถามเยอะมาก
สามคำถามไปเลยสำหรับราศีธนู
ผมจัดให้เลย สุขภาพนะครับดูซิว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไหมหรือคุณยังไม่มีปัญหาอะไรให้ไพ่เป็นคนเตือนแล้วกันว่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรไหมตั้งจิตนะครับ
ครับ ดรเทมจะเลือกขึ้นมานะครับทั้งหมด7ใบนะฮะ สุขภาพนะครับเป็นเรื่องสุขภาพ เลือกขึ้นมาครบแล้วนะครับ
ถามถึงสุขภาพไพ่ The Death แล้วก็มา
อืม
แสดงว่าพึงระวังเลยอันนี้มันก็แปลกนะถามคำถามอะไรมันตอบไพ่ใบนั้นเลย
ครับ
เพราะเนี่ยผมทิ้งทุกๆใบเลยเพราะไพ่ใบนี้คือตอบสุดละ7ใบถามคำถามเรื่องสุขภาพ The Death เตรียมตัวนะฟังดีๆ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล check up สุขภาพหรือต้องไปหาหมอประจำเดือนประจำปีรวมทั้งเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวท่านเอง
ประมาทไม่ได้
หรือคนรอบข้างที่คุณจะต้องพาไปโรงพยาบาล
อืม
ประมาทก็ไม่ได้นะมันเตือนนะครับ แล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุแล้วก็รวมทั้งไปงานศพของใครบางคนในช่วงเดือนนี้ ซึ่งผมจะบอกทุกคนว่าอ่ะเพื่อความสบายใจเนาะทำบุญทำทานก็พวกทำบุญลงศพก็ได้โอนไปก็ได้ไม่ต้องเยอะผมจะบอกทุกคนเสมอการทำบุญไม่ต้องเยอะมากเอาที่เราสบายใจใช่
ตามกำลังนะตามกำลัง
5 บาท 10 บาทแล้วก็ยังได้เลยแต่เพื่อความสบายใจเพราะผมรู้ว่าทุกคนก็ลำบาก ทำบุญลงศพคนไร้ญาติโรงพยาบาลสงฆ์ หรือพวกผ้าห่อศพหรืออะไรแล้วก็ตาม หรือโรงพยาบาลแบบคนยากไร้สถาบันมะเร็งแล้วก็ได้ซึ่งผมก็จะชอบทำที่นี่เหมือนกัน
ครับ
แล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรถ้าใครเป็นแฟนเพจหรือลูกดวงผมจะลงทุกสัปดาห์วันพระผมจะเลือกว่าทำบุญที่ไหนก็ไปติดตามกันได้ก็ไปทำบุญไป5 บาท 10 บาทก็ได้เพราะว่าการทำบุญอย่าทำเพียงแค่คนคนเดียวช่วยร่วมด้วยช่วยกันแล้วจะได้บุญมหาศาลนะครับ
อืม
ให้ไปทำบุญนะผมบอกได้เลยว่าสุขภาพมีเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วงเลย น่าเป็นห่วงด้วยนะ
กฐินโรงพยาบาลไงตอนนี้ช่วงนี้กฐินโรงพยาบาลเยอะเลย
ได้หมด สุขภาพที่น่าเป็นห่วงผมบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงมากถามถึง
นะฮะ
The Death ขึ้นทันทีเลย The Death ไม่ใช่การตายเสมอนะ พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล
อืม
พูดถึงประกันชีวิตหรือคุณต้องทำอะไรบางอย่างปอเต็กตึงหรือไปสถานที่รกร้างป่าช้าวัดหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับมีไพ่ใบนี้บอกแต่ทีนี้เรื่องสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องความเครียดหรือไมเกรนหรือความดันถ้าจะระบุสำหรับชาวราศีธนูนะแต่โรคอื่นก็ไม่มีอะไร
ครับ อืม ปวดหลังไหมปวดหลัง
นะครับ ปวดหลังอันนี้ไม่ อันนี้เป็นความรู้สึกอึดอัดใจหรือหนักใจแต่ถ้าปวดหลังมันจะเป็นไพ่ที่นอนนิ่งๆ
อืม
อะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะครับไพ่มันจะสามารถระบุโรคได้ชัดๆเลยมันจะบอกเลยว่าโรคนี้นะเอาง่ายๆว่าชาวราศีธนูคนส่วนใหญ่ให้ระวังเรื่องความเครียดไมเกรนหรือความดันหรือซึมเศร้าก็เกิดขึ้นได้เนี่ย
อืม ครับ
คอตกเลยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็ยังไงดูแลสุขภาพหน่อยแล้วกัน
อย่าประมาทกับสุขภาพครับอย่า
อันนี้มันเตือนเลย
ฮะ
ถามปั๊บไพ่ตอบปุ๊บเราก็เห็นไปพร้อมๆพร้อมๆกันฉะนั้นผมขอ confirm ว่าคุณต้องระวังอย่างมากใช้คำนี้เลยอ่ะ
ครับ ไปเรื่องสุดท้ายครับของคนราศีธนูเรื่องโชคลาภนะครับ
โชคลาภ โชคลาภ ดูซิว่า
พิจิกเขามีแววถูกหวยแล้วนะตอนนี้ธนู
พิจิกเขามันเป็นดวงเดือนของเขาเลยเดือนเกิดของเขาเลยนะครับ
เจาะลึกเนี่ยดร.เทมจะเลือกไพ่ทั้งหมด7ใบนะครับครับ
โอ้โห ย้ำนะเนี่ย น่าเป็นห่วงมากๆเอาอย่างนี้ผมจะขอเพิ่มอีกอย่างละกันเตือนชาวราศีธนู ไพ่ The Death ขึ้นอีกแล้วให้พึงระวังอันนี้ต้องเตือนละกันเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียส
คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนถึง 20 ธันวาคมนะครับครับ
คือเราถามเรื่องโชคลาภแล้วก็จริงแต่ไพ่ที่เราเพิ่งถามไปมันก็มาย้ำอีกอะไรที่ไพ่ที่มันย้ำเนี่ยมันต้องมีเหตุแล้ว
อโลคยาปรมาลาภาใช่ไหม
ดูแลสุขภาพหรือไม่ต้องมีเกณฑ์เรื่องงานศพ ค่อนข้างชัดแล้วนะครับยังไงก็ทำบุญตามที่ผมบอกหรือสำหรับบางท่านเพื่อความสบายใจทำพิธีล้างเท้าขอพรพระอรหันต์ในบ้านคือพ่อกับแม่ หรือบุคคลที่เขาเลี้ยงเรามาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าได้ทั้งหมดนะครับเผื่อบางใครรู้สึกว่าดวงกุดดวงตกรู้สึกว่าไม่แฮปปี้สุขภาพแย่ ทำพิธีล้างเท้าครับขอพรท่านซื้อธูปเทียนแพมาซองใส่เงินเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็มีพวงมาลัยก็ล้างเท้าเพื่อขอพรให้ท่านได้อวยพรให้แล้วยื่นเงินไปแล้วบอกว่าขอเอาเงินนี้ขอซื้อชีวิตใหม่ขอเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันติดขัดเรื่องสุขภาพหรืออะไรขอให้รักษาหาย เราเคยได้ยินคำโบราณไหมตอนที่เราเจอผีแล้วเรามักจะเป็นความเชื่อน่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วยแล้วผีก็จะหายไปนี่แหละคือสิ่งที่มันจะช่วยได้ง่ายสุดนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำล้างเท้าพ่อแม่ที่เหลือให้เอาไปอาบนะราด ดูอันนี้เป็นความเชื่อแล้วกันมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรสุขภาพอะไรเนี่ยมันจะได้แคล้วคลาดละกันนะอันนี้ผมพูดด้วยความเป็นห่วงเพราะว่า เราถามเรื่องอื่นแล้วมันก็ยังย้ำอยู่นะครับแต่เรื่องเงิน โชคลาภ
เรื่องโชคลาภเป็นไงฮะ
ยังไม่ได้แบบ พัวเลย
อ่า
ต้องใช้ความพยายามในการหาเงินหรือทำงาน
ครับ
ไพ่มันบอกงี้ ไพ่พยายามถึงจะได้เงินมา แต่ก็มีเกณฑ์ถูกอยู่แต่อาจจะไม่ได้แบบ
อืม
ได้เต็มร้อยหรือมากแต่ถามว่ามันต้องสู้ด้วยแรงกายและแรงใจถึงจะได้เงินมาต้องออกแรงทำงานในเดือนนี้ครับหลักๆนะ
อืม ครับ
ยังไม่ได้แบบเปี้ยงป้างแบบว่า
เป็นเดือนแห่งการทำงานมากกว่านะฮะ
เอาอย่างนี้ละกันว่าชาวราศีธนูเดือนพฤศจิกายนเป็นห่วงเรื่อง สุขภาพ หรือคนรอบกายใช้คำนี้
แต่งานสำเร็จนะ
แต่งานสำเร็จแต่งานสำเร็จแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพ ประมาณนี้ โอเคนะครับ
ครับ
หวังว่าอาจจะแบบว่าซีเรียสนิดนึงแต่ผมก็ต้องพูดตามไพ่นะครับไม่ต้องไปเครียดอะไรมากเอาไว้เป็น guideline ชีวิตไม่จำเป็นต้องไปจริงจังมากนะครับผม
ครับ